tractor แห่งอนาคต ในความคิดคุณมันเป็นอย่างไร tractor ที่สมบูรณ์แบบที่คุณอยากได้ ต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ราคาประหยัด แต่ใช้งานได้ด้านเดียว ใช้งานได้หลากหลาย แต่ราคาแพง ทรงพลัง แต่ขาดความคล่องตัว ปราดเปรียว แต่ขาดกำลัง อัจฉริยะล้ำอนาคต แต่ใช้งานยาก ใช้งานง่ายแต่เทคโนโลยี ตกยุค สมรรถนะดี แต่ดีไซน์ล้าหลัง ดีไซน์ล้ำสมัย แต่ใช้งานไม่ได้ จะดีไหมถ้าคูโบต้าได้นำข้อดีและเทคโนโลยีทุกข้อมาทำเป็นนวัตกรรมใหม่ รวมไว้ใน tractor คันเดียวได้ ใช้งานได้หลากหลาย ปราดเปรียว ทรงพลัง สมรรถนะดี อัจฉริยะล้ำอนาคต ใช้งานง่าย ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ราคาประหยัด tractor แห่งอนาคต tractor ที่รวบรวมความต้องการของคุณไว้ในคันเดียว ตอบโจทย์เกษตรกรไทยทุกคน สยามคูโบต้าขอแนะนำ tractor คูโบต้า L5018 พลังแห่งอนาคต